พี่น้องครับ นี่คือที่ปลงร่างสุดท้ายของคนครับ นี่คือตะแกรงเผาศพ นี่ครับนี่ของเหลือใช้มื้อนี้ครับ พาพี่น้องเบิ่ง นี่ครับมีฮอดประตูครับ อันนี้ประตูอัดครับ แล้วก็ด้านล่างที่เป็นรูปเรือนี่ครับ อันนี้เป็นแผ่นเหล็กหนาเด้ครับ เป็นที่รองรับอ่าถ่านครับใส่ถ่านใส่ถ่านเผาเนาะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นตะแกรงรองรับอ่าโลงศพเอาไว้ นี่ครับพี่น้อง แต่ตะแกรงย่างศพนี่หายไปพี่น้อง คงเหลือแต่แท่นนี่แหละครับกับประตู เขาว่าจั่งซี้เดะครับ อ่ามีคนเว้าว่าตะแกรงย่างศพนี่สามารถที่คนเล่นของคนเอาไปปลุกเสกหรือเอาไปทำมาค้าขายนี่พี่น้อง เกี่ยวกับอ่าย่างย่างทอดทอดปิ้งปิ้งทำมาหากินแนวแบบว่าอั่นอ่าเฮ็ดร้านอาหารประมาณเนี้ยที่เขาเว้ากันเนาะว่าถ้าอยากขายดีเพิ่นว่าอยากปิ้งนั่นปิ้งนั่นแนวเฮ็ดแนวแนวนั้นขายดีว่าซั้นให้ไปหาตะแกรงย่างศพมาเด้อว่าซั้นเอาเหล็กตะแกรงย่างศพนั่นแหละมาอั่นย่างเนื้อย่างเถิกย่างไก่ย่างกาว่าซั้นว่าเออแล้วคนสิหลงใหลคนสิแห่มาซื้อมาตุ้มมาโฮมร้านเราเพิ่นว่าเดะเออนี่ล่ะสาเหตุเฮ็ดให้ตะแกรงเก่าเก่าของไอ้ตะแกรงย่างศพนี่มักสิหายไปพี่น้องก็เขาเว้าต่อกันมาเนาะว่าเหตุและผลเป็นจั่งซั้นที่เฮ็ดให้ตะแกรงย่างศพในวัดนี่มักสิหายไป แต่หลายเทื่อก็หายไปอยู่ร้านของเก่าพี่น้อง <laughs> และเมื่อหลายปีก่อนเคยได้ยินข่าวว่าเจ้าของร้านปิ้งปิ้งย่างย่างนี่ล่ะครับพี่น้อง ได้แอบเอาตะแกรงย่างของขายหน้าบ้านเจ้าของนี่เอามาคืนวัด เพราะว่าตะแกรงนั่นน่ะมันเป็นตะแกรงย่างศพเก่าที่เคยหยิบฉวยไปใช้ว่าซั่นว่า ขายดิบขายดี แต่ว่าผ่านไปสองสามเดือนบ่ได้นอนหมดคืน ภาพบรรยากาศบางส่วนบ่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ